ครับอยู่กับภพรัก บ่าวขี้ค้านและทีมงานครับมื้อนี้ได้มา ติดตั้งครับเครื่องเสียง งานบุญร้อยวันครับ ได้ถูก ว่าจ้างมาครับนี่ครับ อ่า ตอนนี้กำลังดึง ไล่เล่ขึ้นอยู่ครับ ครับตู้ ดอกสิบแปดครับ คุณครับยังเอาขึ้นมาท่านหมดอยู่ครับเดี๋ยว ตอนนี้กำลังสาวขึ้นอยู่ครับไล่เล่ครับ
ไอ้บ่แม่นอีกใบหนึง
นี่ครับโอ้ยแดดร้อนเหลือเกินครับ
ใบใดอีก
ตอนนี้กำลังติดตั้งครับ ดอกก็ดอกลำโพงก็ขนาด ดอกสิบแปดครับประมาณ สี่ตู้ครับ สี่ตู้ทุกคนอีกสองครับนี่ครับ ไล่เลก็อีกแปดครับ กำลังเอาขึ้นนะครับอยู่ในทีมงาน ขี่ข้านเศร้าครับ ทีมงาน
คืออยากมันได้เฮ็ด
นี่ครับขี่ข้านเศร้าครับ เออ นี่กำลังติดตั้งครับ นั่งร้านกับประมาณสี่ชั้นครับ ตัวนี้ไล่เล่กำลังขึ้นในสี่ตัวแล้วครับได้สี่ตัวครับ อืมกำลังสาวขึ้นครับ อยู่กับทีมงาน ขี่ข้านเศร้าครับ อืม อ่าทีมงานก็คือนี่คือ ปั๊มครับ นอนน้อยแต่นอนนะ
เอาอีกแล้วนะครับ
<laughs> นี่ครับ ทีมงานนอนหน่อยแต่นอนครับ กำลังเอาอุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆลงครับ มาเจอเสียใหญ่ใจสปอร์ตครับ อืม
แรงคนยกกันหมดแล้วเนาะ
อืม ค่าแรงกับบ่หลายหรอกครับคือละเมาครับ ถ้าได้พ่อลูกสาวเจ้าภาพงามฮะ
ฟรี
ฟรีแม่ฟรี <laughs>
รักไหมวะ
โอ้ตอนนี้ก็เล่นมองหัวครับตามภาษา หนุ่มโสดทั้งหลายครับอืม โอ้
เบิ่งในรถเบิ่ง
เป็นไง
เบิ่งสลักในรถเบิ่ง
เหลืออีกสองตัวครับไล่ได้
นั่งเฉยๆกูยังเหนื่อยแล้วนะ
ตอนนี้ก็ตั้งลำโพงเสร็จแล้วนะครับ ลำโพงดอกสิบแปด แปดตัวนะครับ อืม รายรายได้กำลังจะดึงขึ้นอยู่นะครับแดดร้อนอยู่รออีกแป๊บนึงครับ
เป็นลูกเบาได้นี่ คือถ่ายเลย
อยู่ไหนนะ
เออเดี๋ยวหนีบมือ
เบียร์นะ
หนีบมือ
สองขวดเนี่ย
เออ
อยู่ไหนนะ
สายซับเนี่ย สายซับตึงหมดละ
เตะตะแกรงหรือยางรอนะ
นี่ตีเสร็จ
เอากันเดี๋ยวไล่เสียบไป
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับกำลังเงียต่อต่อสายไฟเรา
กับเม่น ลูกคนอยู่ใส่นอกบ้านนี่
<coughs> นี่นะครับก่อนที่เราจะ เปิดเครื่องเสียงเราก็ต้องมีการเซ่นไหว้ ก่อนนะครับ อืมขอ เจ้าธงเจ้าที่นะครับขอให้เปิดเพลงหรือ ทำอะไรให้ราบรื่นนะครับ นี่ครับ การเซ่นไหว้ของเราก็จะมีธูปเทียน มีบุหรี่เหล้าขาวนะครับ เงินค่า อันนี้ก็ประมาณสี่สิบเก้าบาทนะครับแล้วแต่ แล้วแต่มกทายกเครื่อง จะจะสรรหา มาพูดนะครับนี่นี่คือ
ใส่น้ำเลยใส่ลำฮะไม่ได้ใส่
นี่ครับการเซ่นไหว้ของเครื่องครับ นี่ครับ
ใส่ต่ำนี่ตกก็ได้
ก้มลงกราบนี่ครับก็ต้อง
ก็
นี่ครับกำลังขอ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแนมบ่เห็นครับนี่ อย่ารบหลู่ครับ ถ้าได้อันนี้เสร็จเท่ากับสิได้ ลองเปิดเสียงมึง ว่าสิดังดีส่ำใดครับนี่ครับ
แม่น
อืมครับ
เกลือก็เลย
บ่ได้ขอหวยเด้อครับนี่ขอไอ้เจ้าที่เจ้าที่ครับ
ขึ้นขาวนี่เกลือ
ป๊อกอุ้ย แน่นอนแน่นอน
ได้หรอ
นี่คือการเป็นการเสร็จพิธีในการ เซ่นไหว้ ขอเปิดเครื่องเสียงครับนี่ครับ
อู้นี่มึงมัดเปล่าวะ
ตักขึ้นมากำลังยางขึ้นพังด่างเกี้ยวขาดพอดี
เอาปั๊มเสียบเขาข้างหลังเลยก็เสียบสามนั่นเนี่ย
ด่างเกี้ยวขาดปลาไหลลงห่วยเอ้ย
โอ้โห สถานทุ่ง
เดี๋ยวลองเสียงเศร้ากัน
เสียงแคน ดังจน จน จากคนเป่า ที่เช่ารักมาสมัครเป็นเป็น จังเป่าแคน แทนเสียงอาย บังไลเยาไลซอย สวนเสน่ห์ เสียงแคนอายเป่าเป็นอายเริ่มมาลำลองยาวกันจากเออว่าใจผู้บ่าว กันจากเออว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษา โบราณไทยแตรแล้วแลนแตร หาแท้ๆบ่เคยเปลี่ยนใจ ต่อยแล้วละกันลายออกลาย ต่อยแล้วละกันลายออกลายว่าเจ้าลายถึงตายก็ตามนางคนโก โอ้ยคนโสละโนโทฟังแน่ยามมัวแต่ทอง ยอดยอดไปมาละลาเอ้ยรักเอ้ยอยากเป็นเคยของแม่เจ้าดีอยากเสมาตอนเพียงโอนเจ้าแต่นอยากที่ต่อถ้าต่อยตองเอาตุ้มตาอยากเบิ่งเดทานเป็นเป็นมีผู้มามังมา อายทางอายผู้ทางอาย เสียงแค่อายเสียงลำอายส่งถึงไปเรือพลังน้องยาว จากเออว่าใจผู้บ่าว จากเออว่าใจผู้บ่าวบอกเกี่ยวสาวเป็นภาษา เทน ขอบคุณครับขอบคุณพระบ้านน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคุณแม่เด้อขอให้สวยวันสวยคืนนะแม่นะเอ้ยให้มีผัวเย็นเป็นร้อยมีผัวหน่อยเป็นพันนะแม่เด้อ ขอบคุณครับ หมอแค้นหมอแค้น อยากเห็นแอวหมอแค้นหมอแค้นถอดเท้าออกเขาไม่เห็นแอวเจ้าโอ้ยมันคนละแอวนี่ก็ได้